สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ เจ็ด มกราคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันอาทิตย์นี้จัดมาฝาก ห้า อี พี ห้า ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี หนึ่ง เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่หนึ่งครับ ปีเตอร์โบโรกับลีด ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูลโดยแฮนดิแคป ปีเตอร์โบโรกับลีดกัน ปีเตอร์โบโรครับเป็นทีมในลีกวัน ลีดเป็นทีมในเดอะแชมเปี้ยนชิพ ก็ต้องบอกว่ามีความต่างกันในแง่ของเรื่องชั้นลีกเข้ามาประการแรก คู่นี้แข่งขันกันตอนสามทุ่มนะ ก็ปรากฏว่าเป็นทางลีด ทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพ บุกมาต่อที่ครึ่งควบลูก ลีดก็เป็นทีม อันดับหัวตารางนะครับ เป้าหมายหลักก็คือลุ้นการเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีก ส่วนปีเตอร์โบโรก็เป็นทีมหัวตารางในลีกวันเหมือนกัน เป้าหมายหลักก็คือเลื่อนชั้นสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพ ผลงานห้าเกมหลังสุดของปีเตอร์โบโรครับไม่ธรรมดา พวกเขาไม่แพ้เลยชนะสามเสมอสอง กำไรสามเกมขาดทุนสองเกม ในขณะที่ลีดผลงานห้าเกมหลังสุดก็ถือว่าใช้ได้ ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองกำไรสองเกมขาดทุนสามเกม ในขณะที่การเจอกันห้าครั้งหลัง ลีดชนะสามครั้ง ปีเตอร์โบโรชนะหนึ่งครั้ง เสมอกันไปหนึ่งครั้ง นี่คือข้อมูลพื้นฐานนะ ระหว่างสองทีมนี้ที่อยู่กันคนละลีกนะ ลีกวัน ลีกวันกับเดอะแชมเปี้ยนชิพ ส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย วันนี้เจ้าทั้งห้าราย มีเซอร์ไพรส์เล็กๆครับ เพราะพวกเขาเลือกที่จะเชื่อในทีมที่อยู่ลีกรองกว่าอย่างปีเตอร์โบโร เพราะเจ้าปรับราคาเจ้าบ้านลดลงหมดเลยห้ารายครบถ้วน ช่องเสมอปรับลดลงหมดเลยห้ารายครบถ้วน ช่องทีมเยือนลีกจากเดอะแชมเปี้ยนชิพปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยห้ารายครบถ้วน ผู้เลือกบอลรองเจ้าบ้าน แฮนดิแคปครึ่งคุมลูกของลีดปรากฏว่าเจ้าทั้งห้ารายปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องทีมเยือนลีด ส่วนช่องบอลรองปีเตอร์โบโรลดลงสี่เพิ่มขึ้นหนึ่ง เพราะนั้นด้วยพูลนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้ แล้วก็โดยข้อมูลพื้นฐานภาพรวม น่าสนใจ วางหัวแพน่าสนใจสวนรองนะไม่ใช่วางใส่ต่อนะ สวนรองปีเตอร์โบโรครับทีมจากลีกวัน เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่หนึ่งครับรองปีเตอร์โบโร ส่วนใครยังไม่ได้รับฟัง อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ อี พี ห้า รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนครับ ขอบพระคุณมากๆครับ